ปัจจุบัน ประเทศไทยได้ประสบสถานการณ์ภัยพิบัติจากธรรมชาติ คือมหาอุทกภัย อันเป็นภัยธรรมชาติครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบหลายสิบปีที่ผ่านมา เหตุการณ์นี้สร้างความทุกข์ยากแก่ประชาชนในหลายจังหวัด โดยเฉพาะเด็กและเยาวชน ส่งผลกระทบต่อการศึกษาในทุกระดับชั้น จึงจำเป็นต้องมีมาตรการในการแก้ไขปัญหาดังกล่าวให้บรรเทาเบาบางลง สำนักงานส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้และคุณภาพเยาวชน หรือสสค จึงได้จัดทำโครงการนวัตกรรมสร้างสรรค์การเรียนรู้ในพื้นที่จังหวัดที่ประสบอุทกภัยขึ้น เพื่อสนับสนุนงบประมาณแก่สถานศึกษาที่สนใจ และมีความพร้อมที่จะดำเนินโครงการ โดยได้เชิญผู้ทรงคุณวุฒิจากหลากหลายวิชาชีพ มาร่วมพิจารณาการกรองโครงการ เมื่อวันที่ 6-8 มกราคมที่ผ่านมา ณ โรงแรมรามาการ์เด้น
เป็นโครงการที่จะไปทำให้ สิ่งที่เกิดขึ้นแม้ว่าจะเป็นความทุกข์มันได้มีการยกระดับขึ้นเป็นการเรียนรู้ แล้วก็ถ้าเป็นโครงการที่ดีผมก็เชื่อว่าคงเป็นเรื่องที่ติดตัวติดความคิดติดไปกับเด็กเยาวชนของเราอาจจะ ตลอดชีวิตของเขา
เป็นโครงการที่ดีที่ให้ประโยชน์กับโรงเรียนต่างๆ ทั่วประเทศเลยก็ว่าได้นะครับ โดยที่ในภาวะประสบอุทกภัยเนี่ยต่างคนก็ได้รับความเดือดร้อนนะครับ แล้วก็โครงการดังกล่าวนี้ก็ถือว่าเป็นการเยียวยาอย่างดีทีเดียว แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยแต่ละโรงเรียนที่เสนอมาเนี่ยโอ้โหมีความคิดดีๆมากเลย เพราะว่าต่างก็มีความคิดที่จะฟื้นฟู แล้วก็บำบัดความเครียดของนักเรียนนะฮะอย่างโครงการหนึ่งที่เขาเสนอมาเนี่ยแล้วก็ชอบมากก็คือ โครงการ ฟื้นฟูเกี่ยวกับเรื่องของสภาพแวดล้อมของโรงเรียน โดยมีการสร้างศูนย์ต่างๆ ที่เป็นศูนย์การเรียนรู้ทางสิ่งแวดล้อมนะและแม้กระทั่งโครงการที่เป็นการจัดการในเรื่องการคลายความเครียด อย่างเช่นการอ่านหนังสือนะฮะโดยทำนิทานเล่มเล็ก โดยที่โรงเรียนก็จะเอาความคิดของเด็กๆเนี่ยฮะมาช่วยกันเขียนออกมาเป็นเล่มนะฮะมาวาดภาพแล้วก็เล่าเรื่องราวต่างๆ น่าสนใจทีเดียว
เราจะเห็นว่าปัญหาน้ำท่วมเนี่ยมันก็เป็นวิกฤตอย่างหนึ่งที่ให้โอกาสกับโรงเรียนที่จะคิดในส่วนของการเรียนรู้นะคะว่านอกจากอาชีพในเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมแล้วเนี่ยอีกส่วนหนึ่งการบรรเทาความเครียดเขาบูรณาการในเรื่องของวิชาการต่างๆแล้วก็เอาเรื่องของเพลงพื้นบ้านนะคะเอามาให้นักเรียนเนี่ยฝึกร้องฝึกอะไรต่างๆแล้วก็ฝึกแต่งเพลงพื้นบ้าน แล้วเมื่อ ร้องภายในโรงเรียนแล้วเนี่ยนะคะเขาก็ช่วยที่จะคลายความเครียดโดยการนำคณะละครของเขานะคะที่ฝึกการแต่งเพลงฝึกการร้องเนี่ยเอาไปช่วยโรงเรียนที่อยู่ในใกล้เคียงอยู่ในเครือข่ายเดียวกันนั้นตรงส่วนนี้แล้วเนี่ยนะคะก็เป็นโครงการที่โรงเรียนคิดนะคะจากวิกฤตน้ำท่วมมาเนี้ยนะคะ
โดยการพิจารณากลั่นกรองโครงการดังกล่าว ได้มีการแบ่งกลุ่มผู้ทรงคุณวุฒิเป็นกลุ่มย่อย เพื่อร่วมพิจารณาโครงการให้เกิดความเป็นธรรม รอบคอบ และคัดเลือกโครงการที่จะพัฒนาเด็กและเยาวชนให้ได้ตามวัตถุประสงค์ของโครงการที่ได้วางไว้ และท้ายสุดได้มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกันของผู้ทรงคุณวุฒิอีกด้วย
สิ่งหนึ่งที่ รู้เลยจากวันนี้นะครับก็คือว่าโรงเรียนเนี่ยพร้อมแล้วล่ะนะครับโรงเรียนพร้อมที่จะเป็นหน่วยงานแรกเป็นผู้นำที่จะประสานกับทุกเครือข่ายนะครับแล้วก็โรงเรียนก็จะเป็นหน่วยงานแรกที่จะดึงเอาพลังของเยาวชนเนี่ยเข้ามานะครับที่จะหนึ่งก็คือเรียนรู้เข้าใจสถานการณ์น้ำท่วมสองก็คืออยู่กับมันได้ และสามเราจะเมื่อน้ำท่วมผ่านไปเราจะลุกขึ้นมายืนยังไงและจะกล้าเดินต่อไปอย่างไร นะครับด้วยมือของเยาวชน ซึ่งเชื่อว่าถ้าเกิดโครงการเหล่านี้เนี่ย สามารถที่จะดำเนินการไปได้และต่อยอดออกไปได้เนี่ยประเทศไทยน่าจะเข้มแข็งและแข็งแรงพอที่จะเผชิญภัยธรรมชาติต่างๆอีกหลายๆรูปแบบนะครับ
จริงๆแล้วเรารู้ว่าครูทำงานหนักมากเนาะก็อยากจะให้ มีกำลังใจนะทุกอย่างอะงานมันเยอะแยะไปหมดเลยแต่อยากจะให้เห็น ความสำคัญของผู้เรียนว่าสำคัญที่สุดก็คือว่านักเรียนกระบวนการเรียนรู้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่ผลสุดท้ายนะคะถ้าเราตั้งใจแล้วเราก็สร้างสรรค์อะไรสิ่งใหม่ๆจากที่ไม่ต้องซับซ้อนมากแต่จากสิ่งที่เขามีอยู่แล้วก็เขาต้องการคือเราต้องมองให้ออกนะว่าความต้องการของนักเรียนที่มัน กับชุมชนน่ะมันเป็นยังไงแล้วก็เราก็สร้างสรรค์บทเรียนหรืออะไรก็แล้วแต่กระบวนการที่ให้ทุกคนมีส่วนร่วมแล้วก็มันจะได้อะไรใหม่ๆขึ้นมาที่มันเป็นเหมาะสมสำหรับ ตรงนั้น
สำหรับโรงเรียนที่อยู่ในพื้นที่ประสบอุทกภัยนะครับในหลายๆจังหวัดเนี่ยอาจจะมี บางส่วนเท่านั้นที่มีโอกาสที่จะได้เสนอโครงการเข้ามา แล้วก็มีแค่เพียงบางส่วน ด้วยข้อจำกัดเงื่อนไขของงบประมาณที่ทางสสค.จะสนับสนุนได้เนี่ยจึงทำให้ โรงเรียนอีกจำนวนหนึ่งไม่ได้เสนอโครงการเข้ามาหรือเสนอโครงการเข้ามาแล้วอาจจะติดด้วยข้อจำกัดบางประการจึงไม่ได้รับการพิจารณา โดยเฉพาะโครงการของโรงเรียนเหล่านั้นเนี่ยผมขอเป็นกำลังใจเป็นอย่างยิ่งเลยว่าต้องไม่ท้อนะครับ ต้องพยายามที่จะก่อให้เกิดการเรียนรู้ให้ได้เพราะอย่างไรเสียเนี่ยท่านคือคนทำงาน คือคนดีของสังคม ที่ทำหน้าที่มากกว่าการเป็นผู้สอน แต่เป็นคนที่ขับเคลื่อน คนที่เข้าไป อยู่ในกระบวนการแก้ไข ปัญหาทางสังคม ซึ่งเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจากภัยธรรมชาตินั้นท่านคือคนดีของชุมชนที่นั่นเพราะฉะนั้นอยากให้คนดีเหล่านั้นเนี่ยท่านได้มีพลังใจนะครับถ้าสสค.เปิดรับสมัครโครงการในรอบต่อไป ผมก็คิดว่าโครงการของท่านน่าจะได้รับการพิจารณาแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจมากขึ้นในการทำงานเพื่อที่จะ เผชิญกับการเปลี่ยนแปลงของสภาวะภูมิอากาศโลกต่อไป
ด้วยพลังใจที่ไม่ย่อท้อของครูที่ส่งโครงการเข้ามา แม้ว่าจะต้องเหนื่อยยากจากการแก้ปัญหาอุทกภัยในพื้นที่ แต่ยังคงมุ่งมั่น มุ่งหวังที่จะพัฒนาการเรียนการสอนของเด็กและเยาวชนไทย ให้ก้าวต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง